วิธีการกิน clense ดีท็อก 5 ระบบ Clense ช่วยในการดีท็อกลำไส้ ตับ ไต เลือด และเซลล์ Clense ดื่มก่อนนอน โดยในกล่องจะมี Clense บรรจุอยู่เป็นซอง ใน 1 กล่องมี Clense บรรจุอยู่ทั้งหมด 7 ซอง เราเปิดกล่องออกมา หยิบ Clense ออกมา 1 ซอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแพ็กเกจสวยมาก จากนั้นเตรียมแก้วน้ำ ฉีกซอง เติมน้ำเปล่าลงไปในแก้ว เท Clense ลงไป คนให้เข้ากัน Clense มีสีสวย รสชาติอร่อย ละลายน้ำได้ง่าย หลังจากนั้นนะคะก็สามารถดื่มได้เลยค่ะ Clense 1 แก้ว ดื่มก่อนนอน ตื่นเช้ามาขับถ่ายลื่น ขับถ่ายคล่อง ขับถ่ายครั้งเดียวจบ ไม่มวนท้อง ไม่ปวดบิด ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ใช่ยาถ่าย ไม่ใช่ยาลดความอ้วน Clense ไฟเบอร์ช่วยในการดีท็อก 5 ระบบ ลำไส้ ตับ ไต เลือด และเซลล์ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่าย สวัสดีค่ะ